เพื่อนเห็นคนชื่อมาเชลบ่อยมากนะ ตัวปลอมเปล่า เพื่อนเห็นคนชื่อมาเชล มาเชลทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยแบบเพียบเลยนะ ครับมีกฎอะไรบ้างครับกติกาที่ปักหมุดเลยครับกติกาอยู่ที่ปักหมุดเลยนะครับผมนะต้อง search ว่าอะไรมาเชลเลยเหรอ งั้น search ตามตัวแล้วกันนะ มาเชล อ๋อเขาชอบไปห้องไฮไลท์ใช่ไหม ประเด็นคือจะตัวจริงหรือเปล่าฮะ ประเด็นคือจะตัวจริงหรือเปล่า มาเชล OS เหรอ มาเชล OS โอเคเราเจอแล้วเราเจอแล้ว follow เกือบ200,000เลยนะโห follow เยอะมากครับ เกือบ200,000เลย ประเด็นคือคนนี้หรือเปล่า ประเด็นคือใช่คนนี้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ดูคลิปล่าสุดดิ โอ้ย แต่ประเด็นคือชุดนี้เลยนะ แต่ประเด็นคือชุดนี้เลยนะฮะ ชุดนี้เลยนะ ชุดนี้แบบเป๊ะๆเลยนะครับที่มันดูคลิปล่าสุดเขาเนี่ย1 วันก่อนเนี่ย อ่ะมาดูครับใช่หรือเปล่าฮะ แต่ตอนนี้ยังยิงใครไม่ตายครับผมเอ้ยเหมือนตายแล้วได้เหมือนได้หัวหนึ่งนะ ชุดนี่คือถอดแบบมาเลย
Okay.
อ่ะไม่รู้เหมือนกันครับ มันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ต้องมาดูครับตัวจริงหรือตัวปลอม แต่ชุดคือชุดนี้เลยครับ ในคลิปล่าสุดเลยนะ ตอนนี้เขายิ่งยิงใครไม่ตายเลยนะ ขอบคุณ30 ดวงครับผมสวัสดีพี่หลอดด้วยนะครับสวัสดีครับเป็นไงพี่หลอดผมกลับมา10 โมงแล้วนะ มาแชร์กับ CHK ดาวต๊อกต๊อก เขาจะตายวงเอานะเนี่ยเขาจะตายวงเอานะเนี่ย เฮ้ย23 คนดังครับ อ่ะก็จับอยู่นี่ว่ะ โอ้แล้วคิสมียิงไป4ครับผมนะแล้วก็ CHKOS เนี่ยยิงไป5แล้วนะทุกคน คนนี้ยิงไป5แล้วนะฮะ เต็มหัวไปอีก1ครับ มาเอาซาวให้ด้วย เรามัวแต่ดูคนนั้นคนนี้ยิงไป5แล้วนะฮะ เดี๋ยวนะพี่ตันเจอ UID เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวขอหยุดคลิปคนนี้ก่อนนะ พี่ตันไม่รู้ว่าตัวจริงหรือตัวปลอมนะทุกคนพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะถ้าเกิดว่าเป็นคนดังเนี่ยคนที่แบบเป็น FC อะไรแบบจะชอบตั้งไง นะครับจะชอบตั้งเป็นชื่อตั้งเป็นอะไรเงี้ยตามอะไรเงี้ยฮะ ต้องดู UID ฮะ คนนี้ CHK ครับ OS ครับ270นะครับ UID 270 270ใช่ละ ใช่ครับอันนี้มาเชลฮะ เป็นดูจากคลิปล่าสุดเขานะ UID นี่เลยฮะแล้วชุดอย่างนี้เลย อันนี้ใช่แล้วคนนั้นเกรียนเหรอ คนนั้นเกรียนใช่ไหมเนี่ย อย่าบอกนะเขาโดนเกรียนอย่านะแต่คนนี้ยิงไป6แล้วนะฮะ อ่ะใช่เลยครับนี่แหละฮะคนดัง TikTok ของทุกคน เต็มหัวครับ คนนี้ยิงไป7แล้วนะ แล้วคนชื่อ CHK นี่แหละฮะมีช่องไหม มีไหม มา search หน่อยดิ CHK น่าจะมาด้วยกันนะ ไม่คิดว่านะ โอ้คนก็แสนฟอเลยนะอุ้ยแล้วคนนี้อย่างแม่นเลย โอ้คนนี้ยิงอย่างแม่นครับ คมจัดเลยครับ อุ้ยอยากเห็นเขาเจอกันจังเลยอ่ะเขามาด้วยกันใช่ไหมโอ้ยคมจัดสเปซ เขามาด้วยกันใช่ไหม อยากเห็นเขายิงกันจังเลยเนี่ย23กับ25เนี่ย โอ้เขาจะเจอกันปะ ลุ้นให้เจอกันแล้วกันครับ แล้วสเปซสับปืนมายิงไม่โดนครับสวนไปอุ้ยโดนสวนมาเกือบตายเลยนะครับซัดไปอุ้ยเอาเรื่องนะ CHK ครับผม OS ครับ อุ้ยอยากให้เจอกันจังเลยครับสองคนนี้ อยากเห็นว่า FC โห FC เยอะซะด้วยฮะสองคนนี้ โอ้แล้วมาแชลล่วงไปเลยครับแต่โดนอัดตัวแตกครับ โอ้อย่าลืมขอโทษกันด้วยนะฮะใครยิงตัวฮะ ย่อๆขอโทษกันด้วยครับซัดไปตรงนี้ยังไง CHK ครับ OS ครับ อันนี้คือยิงไป8แล้วนะทุกคนนะวันนี้8หัวแชมป์30วอลครับผมนะหรือว่าจะเอาบัตรเป็นชื่อก็ได้นะครับหรือจะเอาเป็นเพชรก็ได้นะผมนะถ้าเพชรจะได้ประมาณ168ใช่ไหม นะครับผมนะแล้วโดนตัวครับผมนะตัวนี้ครับ ใช่ปะเพื่อนคำนวณก่อนนะ68เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวได้136ครับเพราะว่าเป็น68 2รอบนะฮะแล้วจะเติมให้เผื่อใครอยากได้เป็นเพชรก็ นะครับมี3อย่างนะฮะมี wallet มีบัตรเป็นชื่อแล้วก็มีเพชรก็เลือกเอาฮะเลือกเอานะ ว่าอยากจะได้อะไรนะครับ ตามนั้นเลยครับบัตรก็ได้ครับเผื่อใครอยากได้บัตรหรือแบบเอ้ยอยากมาหารายได้เห็นน้องๆหลายคนเล่นดีนะพี่ซันแนะนำนะเพราะว่าห้องไฮไลท์ทุกวันนี้เยอะใช่ไหม นะครับผมนะก็เลือกห้องไฮไลท์ที่ที่มันแบบเขาแจก wallet อะไรเงี้ยก็ถือว่าได้ค่าขนมไปด้วยทุกคน นะครับ ครับเพลงจบแล้วนะฮะ เพลงจบแล้วครับผมยังไงดีเหลือ4คนสุดท้ายนะครับห้องนี้ เหลือ4คนสุดท้ายครับ ใครเข้ามาใหม่กติกาตามปักหมุดเลยนะทุกคนนะ ดาว TikTok ดาว TikTok 2คนนะตอนเนี้ย แสนฟอน2คนน่ะ มีคน200,000 follow อ่ะ เอาคนนั้นไม่เล่นครับ คนนั้นย่อครับคนนั้นไม่เล่นครับใน TikTok สันมีแต่คลิปฟุตบอลกับคลิปบาส เจอแต่2คลิปนี่กับคลิปแมว แล้วก็มีคลิปสาวคลิป Free Fire ทำไมไม่มีเลยวะแปลกจัง ยังไงตรงนี้ครับโอ้โหเต็มหัวเลย9หัวครับกับ1ตัวใช่ไหมครับตรงนี้ เอาว่ะ โอ้เสียดายอยากให้เขาเจอกันว่ะ อยากเขาเจอกันจังเลยกลับมาเชลห้องต่อไปเข้ามาด้วยนะฮะ เต็มหัวครับผม หมวกปิ๋วเลย มา คนอยู่ในไอวอลครับน่าจะพันยาอยู่ครับผมออกมาเลยครับเตรียมตัวครับผม CHKOS ครับยังไงดีนะตรงนี้ ไหวไม่ไหวครับ ปาดซ้ายปาดขวาปาดซ้ายปาดขวาครับผมตรงนี้อีกคนถอยนะครับคนนี้ดัน CHK ดันยิงไป น้าต่องไม่ออก พันยางก่อนครับ20วิครับทุกคน มาลุ้นไปพร้อมกันครับผมนะว่าจะได้สักหัวสองหัวไหมยัดไป72 damage เจ็บหนักโดนสวนคืนเอา ล่วงไม่ล่วง พันยามาก่อนครับ ล่วงหรือไม่ล่วงครับมาดูกัน วงสุดท้ายแล้วนะครับวงสุดท้ายยิงได้เลยนะทุกคนนะ แต่ยิงหัวเหมือนเดิมนะ ครับวงสุดท้ายนะครับผม ยิงหัวเหมือนเดิมนะฮะ ต้องระวังครับวงสุดท้ายแล้วซัดไปเรียบร้อยครับ 1-1 แล้วฮะทุกคน CHKOS ครับ ได้แน่ๆครับผมนะรางวัลครับ การันตีให้ครับผมตอนนี้ ได้แน่นอน อีกคนเป็นคนนี้นะครับน้องคิมเอ็กซ์คูแล้วซัดไปโอ้โห13 damage ปืนยิงไม่ได้ซัดไปไม่โดนครับ ไหวไม่ไหวตัว เจ็บวง แล้วแตกวงโหแล้วโดนอัดตัวไปครับผม โอ้โหจบที่2เลยยิงไป10นะฮะ แต่ไม่เป็นไรนะครับผมเจ้าตัวอยู่ไหมครับ เจ้าตัวอยู่ไหมเจ้าตัวอยู่ไหมครับก็อย่างที่ท่านบอกนะฮะเราไม่ได้ fix ขนาดที่ต้องแบบแชมป์ขนาดนั้นนะฮะเพราะฉะนั้น CHK ครับผมนะถ้าเกิดว่าจะเอารางวัลครับผมนะ พิมพ์เลยฮะเอาอะไรเลือกมาเลยฮะเลือกมาเลยฮะเอาอะไร มี30วอครับผมนะบัตรเปลี่ยนชื่อแล้วก็เพชร นะครับถ้าเกิดว่าจะเอาบัตรเปลี่ยนชื่อหรือว่าเพชรก็ทิ้งอยู่ดีไว้เลยครับถ้าเกิดว่าจะเอาเป็น30วอก็ พิมพ์มาฮะเดี๋ยวทัก inbox ไปไม่งั้นเดี๋ยวเด็กโทรไป เดี๋ยวมันจะวุ่นวายชีวิตเลยฮะแจกเบอร์เนี่ย